ทาโร่ ทาโร่ ทำไมวันนี้มานอนนี่ลูก หืม ไหนหันหลังมาสิ หลังสวยมาก หืม เป็นไรลูก หลังอานสวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะดุมาก ไม่มีใครกล้าเข้ามาเลยนะคะ คนส่งของไม่กล้าเข้ามาเลยนะคะ ต้องเอาตะกร้าไปติดไว้นู่น ตรงสะพานนะคะ อันนี้นะคะ หืม Google หืม ยุงเยอะมากนะคะ กลางคืนเขาก็จะมานอนอยู่ใต้ถุนนะคะ นี่ก็ลูกตาล ลูกตาล กระป๋องไอ้นี่ อยู่นู่นน่ะ ลมพัดนะคะ ลมแรง อาจารย์เอ๋ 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 เยอะแยะเลยนะคะ บ้านปุ๊ก น้องหมา น้องแมว เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง กลางคืนยุงจะเยอะเยอะ ที่นอนน้องหมา น้องแมว นี่ พระเอกนะคะ พระเอกมานอน Google ครับ Google ครับ หันหลังให้แม่อีกแล้ว ความจริง ทาโร่จะไม่มานอนตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้โดนพ่อปุ๊กเอดนะคะ เรื่องการกินข้าว เรียกกินข้าวแล้วไม่กินนะคะ จะงอน ต้องให้น้องชายปุ๊กเป็นคนให้กินเอง ถ้าพ่อให้กินเขาจะไม่กิน พ่อเขาก็เลย <laughs> หมั่นไส้ <laughs> เจ้านี้ไม่เป็นไรค่ะ ใครให้กินกินหมดนะคะ เป็นมิตรกับทุกคนนะคะ Google เอ้ย ไปเที่ยวปะ ไปนาปะ เกิล ไม่สนใจเลยนะคะ เนี่ยทาโร่ ทาโร่จะดุมาก หืม เป็นไงอะลูก วันนี้มานอนนี่ ที่ Google เขานะลูกนะ หืม เนาะ เขาจะไม่ถูกกันนะคะ ทาโร่ จะไม่ถูกกับลูกตาล แล้วก็ลูกตาล <laughs> ก็จะไม่ถูกกับ Google นะคะ วันนี้มานอนนี่ต้องระวังนะคะ แล้วนั่นใครล่ะครับ กินข้าวยังครับ หนูกินข้าวยังครับ กินข้าวยังครับ หืม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้โห เยอะเหลือเกินนะคะ จ๊ะเอ๋ มาแล้ว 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 ของเล่น จ๊ะเอ๋ ที่นอนเล่นกลายเป็นที่ เลี้ยงน้องแมวไปหมดแล้วนะคะ สวย ไหน ดูสิ มีใครมั่ง หืม มีน้องเล็ก ตึ๊บ ดูสิ กินข้าวอิ่มแล้วก็ทำความสะอาด นี่ มีเป็ด เอ้ย มีไก่ด้วย มีไก่ด้วย ดูสิ ไก่ของใคร หืม ไก่ใคร สมุดแม่นะเนี่ย เอามาเล่นน่ะ สมุดจดเพลงแม่นะเนี่ย มาเล่น จ๊ะเอ๋ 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 สลิมกินข้าวอิ่มยังลูก เสียงอะไรอ่ะ หืม หุยเสียงอะไรอ่ะ หุยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย ฮึ ฮึ ดู Google ดีกว่า คาโล <laughs> ทาโร่ไปเลยเหรอ เกิน มองมอง แล้ว กูเกิลมา เร็ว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  เอาไป กะเอ อากะเอ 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 ค่ะ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ไปกันหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ลูกตาลนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม ขอบคุณจ้า บ๊ายบายค่ะ